สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแม็กแม่สินนะครับวันนี้จะพามาลงข่ายนะครับ นี่เลย ข่ายห้าเซนนะครับ ยาวประมาณสองร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันว่าจะได้ปลาอะไรมั่ง ขอลงข่ายก่อนนะครับ รับชมบรรยากาศไปเลยครับ เรื่อยๆ อ้าวเริ่มลงแล้วนะครับ ยังไม่ทันไปไหนเลย รู้สึกว่าจะพันกันไปแบบไหนเนาะเนี่ย โอ้นี่ ครับไม่นิ่งอ่ะครับ ลงเรื่อยๆ
เฮ้ยปลาตะเพียนปล่อยอย่างนี้ โตไวนะเนี่ย กว่า
ลงเยอะๆน้อยนะ
อืม
ใช่ไหมพ่อ
ปล่อยสักสามสี่ถุง เนี่ยมันตายแล้วเนี่ย
มาใครมาถ่ายยามมืดอาจจะเห็นมั่งไม่เห็นมั่งขออภัยด้วยนะครับ เพราะ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เพราะเราก็เพิ่งถ่ายตอนกลางคืนครั้งแรกใช่ไหมเอง
โอ้มันพันยังไงนี่ ติดจนหัว หมด
โอ้ปลานี่ก็ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใหญ่
ตัวใหญ่อยู่ ปลา กระชัน
ชันปลากระชัน
ปลาสลิดปลากระชัน
สองชื่อในตัวเดียวกัน
นี่โอ้ได้หลายตัวละ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
ปลากระดี่เยอะเดี๋ยว
โอ
ต้อง
้
อุ้ยติด
ต้องมาช้อนเอาอย่างว่าแล้วเพราะ
โอ้ติดอีกอ่ะ ก็ติดติดติดกันเลยเนี่ยอ่ะมาอีกหน่อยนึง อ๋อ พอเขาว่าปลานั่นติดมันเป็นปลาตะเพียนเนี่ย
ปลาตะเพียน ตอนแรกนึกว่าปลานิล โยนปุ๊บมันติดปุ๊บเลยดักมาได้หน่อยเดียวเองเนาะเองเนาะ
ใช่
มันติดยึกยึกยึกเลย บอกโอ้มันเหมือนจะเยอะแท้
โอ้อันนี้ติดอะไรอ่ะติดหอยเชอรี่
รอยใครเขามาดักเบ็ดใหญ่กันไม่รู้
อู้สองตัวคู่เลย
อือหือ
หอยเชอรี่
บ่เอาดอก
เอ๊ะมันติดอะไรอ่ะติดยาเลยโอ้ย ขาดปกปกเป็กเป็ก
ยอดตรงนี้ สาลงมากลางๆช่องแล้วนะ
มันก็มีติดบ้าง
ปลาไหม
ไม่มี มีตรงนู้นข้างหน้าพ่อสองตัว
อ่ะ อ๋อ
เอ็งเฉดตูดหน่อย
อ๋อ
พอ ถ้าไม่พอก็ ตรงไปเรื่อยๆ <laughs>
มือปลาเต็มเลย
อืม
นี่ โอ้โห
นี่เด้อนี่ปลาตะเพียน เพียนเหมาะเหมาะ งามงาม
ลงไปเลยเออ ครับนิ่งๆนะ
นิ่งอยู่
ต้องกอบ้างแหละมันนานเกิน
ใช่
เพราะถ้าถ่ายเอาเต็มๆเลยโอ้โห
โอ้นี่ติดอีกแล้วนี่ โอ้หลุดไปเลย
โอ้
หลุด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 
หลุดหนึ่งตัวทุกคน
อ๋อติดใหม่เนาะ อ๋อ
เอ็งเอากระกระถางออกไปไหม
ทำไม คว่ำสิ
เนี่ยตัวนี้
คว่ำกระถางเลย
บอกแล้วเนี่ยตัวนี้มันติดแล้วมันตายเนี่ย
คว่ำกระถางเลย มันมาทางเขาเกิน
ว้ายัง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 ไม่ตายไม่ปตายเลยอ่ะ
มันมาทางเขาเกินเอง
อืม
คว่ำนั่งเลยไม่สบาย
เนี่ย มันสูงเกิน
เนี่ยคันตีนไข่ตีนมองว่ะ
มีอีกไหม นั่น
กระดีปลากระดีอุ๊ยปลาได้ดิจิกยักษ์นี่วะ โอ้ปลากระดีใจเจาะ ตายจ้อย
ตายเลยไง
นี่น้ำเอามา
ในนี้มันมีอะไรวะเอง
ตักเอาไอ้นั่นมันจะ อยู่ด้วยกันเนาะไปดักปลา
เอาไปคว่ำห้องตัวเองเลย โอ้ยตายเอาเงิน
ไป
ไปนั่งใกล้ๆกล้องนะ
ได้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 ถึงแล้วถึงแล้ว ติดแล้ว
เออดีไหม
ติดแล้วปลาตะเพียน
ได้ปลาอะไร
เพียน
โอ้โห
ปลาตะเพียนสดๆ วันนี้มากันสามคน มายาม
<laughs>
อุ้ย อะไรปิวดังปุกปักปักปัก อืม
อืม
ยังยัง ข้างล่างติดอีกเนี่ยติดเนี่ยโอ้ ปุ่มเป็นพวงนี่ นี่
โอ
ตัว้ใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เองต้องสั่งหลอดไฟไอ้นั่นมา หลอดไฟยาวๆเหมือนที่เขาบอกน่ะ
เดี๋ยวเราค่อยสั่ง
เราอันนี้เราไม่เคยไง
อืม
อืม อือหือ
เรามาถ่ายครั้งครั้งแรก
มันหวานไม่รอดรู้ถึงว่ามันรุดตัวตะกี้เนี่ยเนี่ย
นู่น ตรงมือพ่อตัวใหญ่มาก ปลาอะไรก็
ปลา กระชัน
ปลากระชัน
ปลาสลิดบางบ่ออันนี้ประมาณบางบ่อ มีทุกบ่ออันเนี่ย
นี่ <laughs>
เหมาะกว่าที่เรามาลงงวดก่อนแล้วนะ
อืม
มีใครมาลงนานแล้ว
นี่มันเป็นรุ่น รุ่นหกเซนเนี่ย
นี่ โอ้โห ตัวใหญ่ นี่พ่อพ่อเข้าใจเล่นกล้องนะเองจะบอกให้
นี่ติดนี่สองตัวคู่เลย
อือหือ
โอ้โอ้โอ้ นี่ไง ไปทางไหนกลับหัวกลับหางหรือเปล่า ฮะ มันใครมันใครปิ้นปิ้นปิ้น
ขายปิ้น ปิ้นข้างหลัง เราดูขายพิษต้องดูนู่นมานะพ่อนะ
อืม
เนี่ยตึงๆ
นี่สองตัวติดแล้วก็ทะลุหูบักไงนี่
ตัวบักใหญ่ ใหญ่บักเอฟ
เห็นไหม
ไม่เห็นมียุงเลย
ถ่ายเห็นไหม ฮะ
กะละมังพ่อทับนี่
ถ่ายเห็นป่ะ
โอ้โหขึ้นจุกจัก
เห็นอะไร
ถ่ายเห็นไหม
จุกจักเลย
เห็น
ขึ้นอย่างดีเลยชุกชักชุกชัก
เห็นปลาชัดว่ะ เมื่อกี้พ่อโชว์
เนี่ยต้องโชว์มาก
อืม
นั่น ตัวใหญ่
นี่นี่เป็นยังมาท่านได้โปรด ยังท่านได้แกะ
นี่
พ่อกินขนมไหม
เนี่ย อันนี้
ได้เป็นโลแล้วเนี่ย โลสองโลละ
มันลงแล้วมันติดมันเน่าโอ้นี่มีสองตัวคู่เลยนี่
โอ้ สองตัว
พาย เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงให้นิ่ง ในพานไม่ได้ปลดปลาพายเรือ
มาพายเรือให้พ่อ ให้พ่อปลด โอ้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 อย่ากระโดดสูงสิ เดี๋ยวก็กระโดดลงไปในน้ำหรอก
เก็บเลยก็เสียดายนะเองนะ
ใช่
เรามาดูรอบดึกอีกทีนะ
โอ้ยนี่ปุ่มนี้ดู
โอ้
โอ้นี่
ดู
ติดแท้แท้อันนี้เด้อ
ช็อตเด็ด
ดู เป็นปุเป็นพ่วง
สามตัว
อาจจะมีเด็ดกว่านี้อีกก็ได้
ใช่ นี่
รอลุ้นไปเรื่อยๆ
อันนี้ติดเป็นว่าช็อตเล็กแล้วกัน <laughs> ช็อตเล็กก่อนแล้วกันนะ เพื่อจะเจอช็อตใหญ่ๆ แบบติดทีเป็นสิบตัวเงี้ย มันไม่มีหรอกมั้งเอง
มี
พอดักในห้อยติดอ่ะ
<laughs> เงี้ย
อืม ปุ่มเดียวสิบสองตัว
อือหือ
ปีหน้าต้องซื้อโกโปรให้พ่อ เอาไปลงนะนะห้อยคอ่
ใช
ขีบกระมังอันนึงห้อยคออันนึง ตอนลงแล้วเนาะ ตอนปลดปลา รอยมันกิน ขี้หญ้าข้างๆหินหินหินหนูว่าแล้วปลาอะไรยังนึกอยู่
กินยอดผักบุ้งหรือเปล่า
ไม่ใช่เนี่ยยอดที่หญ้าที่มัน
ยอด
นี่
ยอดคนคน
ตะเพียนตัวเหมาะเหมาะ
ยอดขี้หญ้าที่มันจุ่มน้ำนะพ่อ
ใช้ใหม่ๆสดๆกินหญ้าใสไง
ปลาสลิดอันเนี้ย
อืมหญ้าไอ้นั่นอะที่
หญ้าใส
งัว งัวกินหรืออะไรนะ
หญ้าใส
ถึงว่าใบมันขาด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 ว่าเอ๊ะหอยกินหรืออะไรกิน สงสัยปลาตะเพียนนี่แหละ
ทางมา เนี่ย ติดทางนอกเข้ามาทางใน ตัวมันใหญ่ยังไม่รอด
เนี่ยถ้าเราไปดูนะเช้าแล้วเสียของอ่ะแล้วพ่อเนาะ
ตอนแรกเองบอกเองจะกลับ แต่เขายืนยันคำเดิมว่าเขาไม่กลับ
ใช่พ่อแม่ว่าไม่มาไง เราก็จะกลับเอาของมาดูไง
อืม
นี่ไงติดแต่หัวมันบอกแล้ว สลัดหน่อยนึงล่วงตุ๊บ
ทีแรกก็จะดูเลยนะแม่บอกมาเดี๋ยวมาลุ้นด้วย ก็เลยยังไม่ดู
นี่ ปลาเค็งโอ้นี่ช็อตนี่เด็ดแค่
โอ้
โอ้เป็นแถวเลยเอง
นี้ ช็อตนี้หกตัว
ใครเห็นเห็นข้างเรือนะ
ช็อตนี้หกตัวนี่
เห็นไหมทุกคนนี่
เห็นไหม
โอ้เห็นเห็นเห็นอยู่
ไฟเห็นไหมเหมือนไม่เห็นนะ
อืม
ซูมซูม
อืมอืม
โอ
โอ
ช็อต้เด็ดช็อตเด็ด
้
ประมาณกี่ตัวสี่ห้าตัวหกตัวเลยอะ
หก ตัว
โอเคพอก่อน
อืม ปลาคิงปลาคิง
และอาจจะมีเด็ดกว่านั้น
<laughs> ต่อไปมันต้องมีเด็ดกว่านี้อีก
แหมจะเด็ดเรื่อยๆเลย
<laughs> เอาช่องเรา
ทั้งคืนเลย
ช่องเราไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม
ใช่ เพลินมือพ่อเลี้ยงพ่อชอบปลดปลา
ถ้าอยู่ข้างๆอาจจะติดดีกว่านี้นะพ่อเนาะ
อืม
นี่มันกลางเนี่ย
อืม
แม่รอนานแน่ยังไม่หมดผืนนึงเลย
ยัง ไม่หมดผืนนี่ก็ประมาณสี่กิโลละ อืม
มาหาปลากระดีไปของเบ็ดปรากฏในห้อยเลย เดี๋ยวเราต้องทำคอนเทนต์ต่อ
ถ้าน้ำขุ่นสักหน่อยนึงก็เกี่ยวได้ละ
อาทิตย์ อืมเดี๋ยวมัดเบ็ดไว้
อืม
ไซส์ใหญ่ๆไซส์หกเซน เซนติดห้าเซน
ปลาตะเพียนสดๆ
เหมาะได้หนึ่งตัวนี้ ไซส์ใหญ่ๆสวยๆ
สวยๆ ตัวงามๆ
ข้างแล้วต่อ ติดปิ่นเข้ามาทางบนนี่
ไปหาในห้วยกันก็รุ่นนี้แหละพ่อเนาะ ยังไม่มีใครมาลง เขาว่าปลาไม่มี
ก็ตีบอกปลามี ปลามีแต่ไปลงแล้ว มันติดแล้วมันเน่าเสียดายปลา
อืมของข้างคืนไม่ได้
ค้างคืนไม่ได้
โอ้ไม่
ค้างคืนดักค้างคืนไม่ได้ มันติดยังไงกลับข้างกันนะ ข้างนู้นติดมาข้างนู้นข้างนู้นติดมาข้างนี้วิ่งจากข้างนู้นมาทะลุข้างนี้มั้ง
คงจะอย่างนั้นแหละเนาะเองนะ
อืม นึกว่าพวกได้อะไรกิน ที่มันตกปลาตะเพียนกันมันเอาลำก็ติดดีพอ
อืม
ลำเอาเหมย
อุ้ย ข้างหน้ามันก็จุกจุกจักจักมันเด้
เดี๋ยวหน้าลองนะเองนะ เด็กกำลังมาตก เราต้องเปลี่ยน
โอ้
เราต้องเปลี่ยนการทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ
เอ้ย
อืมมันก็ติดนี่
กล้องจะล้ม
อืม
ถ่ายดีๆนะ
ตรงช็อตตรงนี้มันไม่ใช่หกตัวแล้วมันตั้งเจ็ดตัวนะ
พ่อกินน้ำไหม ทำไมมีหนูหิวอยู่คนเดียวเลย
ติดเลยตรงนี้
กล้องมันจะสั่นๆสะเทือนหน่อยนะ เพราะว่า เราอยู่บนเรือ
ติดนี่
นั่นไงหนึ่งตัว ได้อีกหนึ่งตัว ตอนนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหนเลยอะ แม่อยู่ตรงไหนเอง
ง่ายเลย
นู่นเหรอ
ยังไม่หมดผืนเลย
อ๋อ ตรงนี้เป็นป่ามะกอ มองไม่เห็นหรอก ก็เลยงงๆว่าอยู่ตรงไหน ยาวไป ยาวไป
ขาไม่ไม่ขา ติดตั้งนาน
อื้อหือ
ใกล้จะหมดผืนนึงแล้ว
นี่ สองตัวคู่เลย
โอ้ สองตัว ใหญ่ๆเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆ
รุ่นเดียว รุ่นเดียวกันเลยแล้วก็เนาะ
นี่ไซส์หกเซน มันตรงหกเซน ห้าเซนติดกับหัว
พาคุณหญิงแม่มาทรมานแล้วจริง
พ่อเอาแม่มาทรมานเหรอ แต่แม่นั่งดูโทรศัพท์อยู่ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ แม่อยู่ได้
ไซส์ใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆ แอบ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 ไม่แอบหรอก
<laughs> เห็นแล้วไม่แอบแล้ว
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ในป่า
อืม
เออจะดักเลาะลิงมันเหมาะเลยนะ
ไหนแม่อยู่ไหน
สี่ตัว
โอ้
ห้าตัว
ถ่ายได้ไหมนะ ฮะ ได้ยัง
แต่ไม่รู้นานเท่าไหร่
นี่ห้าหกตัวเด้อเด้อนี่
โอ้
เด้อนี่ นี่ นี่
ถ่ายยังแนวนอนนะ
นี่
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ปลดเลย
เหมาะงามๆ ตัวตัว
มาแล้ว
นี่คนละตัวกันนะครับตัวตะกี้ เฮ้ยตัวตะกี้วะ ตัวตะกี้เก็บมันทะเลอะทะลอนอยู่นะ
โอ้ย
สองสาม
โอ้โอ้โอ้ สามตัว
ตัว สี่ตัว
สี่ตัวเมื่อกี้
ปลานี่คือผอม
ผอมแอะแหละ ปลาอะไรน่ะปลาหมอ
เปีย
ใช่
น่ะตัวนั้นน่ะอันนี้ปลาตะเพียนอันนั้นน่ะตัวนั้นน่ะ ข้างล่างอ่ะ
ไม่ใช่
น่ะ
อืม
ปลาอะไร
เป็นนี้
อืม
เอาไงนึกว่าปลาหมอ
มีสามอย่างทีนี้ ปลานิลปลาสลิด
พี่นินก็มา
โอ้ทุกคนดูค่ะดู
อืม
โอ้โห สามตัว
มันนี้มันคักคัก
วันนี้หมานหมานมาก
มันคักเลย
หมานครักครัก เอ๊ะ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟผลงานทั้งหมด
ตะเพียนจบยัง
ผลงานข้างบน
จบยังจบยัง อืม เนี่ย ทำไม
ก็จะ
จบไม่ได้ยกโชว์เลยตัวสุดท้าย เลือกกินเข้าไปติดทุ่นนู่น
นี่ตอนนี้มาดูไข่ตอนเช้านะครับ มาพร้อมกับฝนนะสายฝนปล่อยๆเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าจะได้สักกี่ตัว จะตัวใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับนี
เริ่มแรก่ติดแล้ว
นี่มาเก็บไข่ยามเช้านะครับ ให้พ่อเก็บอย่างเช่นเคย
ใส่อันนี้ไหมถุงลี่ หรือว่าจะใส่กระถางเพาะปลา
กระถางตั้งตรงหน้าเองอ่ะ
หนึ่งตัวเลข
เมื่อคืนได้สิบเจ็ดโล ไปช่างได้สิบเจ็ดโล
มา เนี่ย เกือบยี่สิบโลเลยเหรอ
อืมแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู
นี่ติดคู่เลย
จอด
นี่สองสามตัวเลยเด้นี่โอ้ยตัวนี้สี่ตัวเน่า ว้า นี่จะเอาไปบ่เนาะ
บอกแล้วต้องมาเก็บเลย มาข้างคืนไม่ได้เรื่อง
ตัวมันนะ ตัวมันเอาไปขายกรุงเทพ
อืม
<laughs> เฮ้ย
โอ้ยมาแล้วโอ
ปลาดุกปลาดุกป้ลาดุกปลาดุกโอ้ยโอ้ยตายแล้ว
ว่าแล้วทำไมมัน โอ๊ย มันดุกดุกแบบอันนั้นมากเลยอะ
นี่ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกอื
โอ้
มตัวอ้วนดีแท้ๆ
อ้วนปุ๊บเลย
โอ้ย หนัก รับไม่ไหว นะ
ตามหาพี่ดุกพี่ดุกก็มา
กินเลย นี่นะ โอ้ยทำไมเป็นหมึกนี่เนี่ย ทะลุไปทางไหนเนาะ
อือหือ ตัวใหญ่อยู่นะ
อ้วนตึ๊บ ไข่เต็มท้องอีกมั่ง หัวยังงูเห่า เจาะเลย ตัดขายเลยอืม
ปลาตะเพียนไม่ไข่
โอ้ ดูตัวนี่ เม่งเม่งเลย
ต้องต่ำๆ
ระดับแบบ จุ๊บ โอ้โห
ตัวต่ำๆหน่อยไง
มีดัดด้วยเหรอ
ห้าเซน อืม
โอ้โห
ติด
ใส่ทีเต็มเลย
ปลาตะเพียน
เอ้ยพี่ดุกมาอีกแล้วพี่ดุกมาอีกแล้ว
เฮ้ย เอ็งดุกไหมย
โอ
โอ้ยพี่ดุกมาอีกแล้ว
้
ยาวอาดลาดไหมย <laughs>
พี่ดุก
โอ้ย
พี่ดุกพี่ดุก
โอ้ยาว
ภาษากล้วยภาษาสวยเขาว่ากาสกัน รู้จักเปล่าดาว
แค่ภาษาไทยหนูก็จะไม่รอดอยู่แล้วพ่อจะมาสอนภาษาสวย
ภาษากล้วย
เอาเงี้ย
ภาษากล้วย ในหลวงตั้งให้บอกภาษากล้วย อืมตกวันดีจริงๆชูชีเด้ใส่ใบมะกรูด หอมหอม ใส่น้ำ คลุกคลิก ใส่น้ำ ลุกปุก ลุกมันนี่เลยอะ โอ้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 ใช่เหมาะเหมาะ งามงาม
นี่วันนี้มาสามคนนะครับ แต่ให้พ่อดู วันนี้มาเป็นคนฝีพาย นี่มาเป็นคนพาย คุมท้ายเรือ นี่ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ
ถ้าจะสลัดมาหาหนูทำ
ไปเดี๋ยวลุ้นกันต่อเลยครับ เดี๋ยว
ตอนแรกเนี่ยมันจะไปเนาะ
พอเสร็จแล้วเราจะ สรุปผลงานว่า
พ่อตั้งใจสลัดมาหาหนูอะ
เช้านี้ได้เยอะหรือไม่
ได้ปุ๋ยหนึ่งเอ๊ะได้ย่ามเอ๊ะได้ถุงลี่โค้งสุดท้ายแล้วเหลือเส้นสุดท้ายแล้วนะยาวไปตรงนู้นจบขึ้นเรือได้เอ้ยขึ้นฝั่งได้
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังเหรอ เราจะนอนกันอยู่ตรงกลางแม่น้ำนะคะ กลางห้วยกลางคลอง เพราะว่าพ่อยังไม่กลับบ้าน
ไปขึ้นตรงนู้น พ่อจะไปขึ้นตรงนู้นขึ้นง่าย
อ๋อพ่อจะไปขึ้นตรงนู้น
เรือไปขึ้นตรงนู้น ตรงนี้ขึ้นยาก มันชัน
ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนี่ ตก แต่ตกไม่เยอะ ตก แล้วเละแล้วเละแล้วมันก็หยุด นี่ นี่อีก ย่ามหนึ่งเอ้ย ลี่หนึ่ง นี่ได้แล้ว
ปลากระดี
ปลากระดี
ปลา กระเดก ปลากระดี
มีอีกไหมเอ่ย
นี่อยู่ในฝายนี่แหละแม่น้ำ ปลาในน้ำ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว จะออกได้ พันฉันรอบ ตัวเลย อืม ใกล้จะปิด หมดเส้น
หมดแล้ว
นี่ครับ มาดูไข่กับพ่อนะครับ นี่ผลผลงานรวมรอบเช้านะครับ ครับหนึ่งถุงลี่ กับในกระถางนะครับในกระถาง ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แม็ก แม่สินด้วยนะครับ คลิปหน้าจะพาไป หาอะไรต้องคอยติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ลากับบรรยากาศ สวยๆ ฝนตกครึ้มๆ
พ่อไปบายกล้องหน่อย
ยังไม่บ่ายไม่ได้
ทำไม
ยังไม่ เสร็จเลย ยังไม่ได้แก้มัดเลย
เอาอย่างเงี้ยอ๋อ
โอ้และอันนั้นใครเอาข่ายอะไรมาพันไว้กับต้นไม้ เนี่ย
จบ
เลยก็ใช้บายบาย
<laughs>